ยังได้บ่ ฮะ ได้หรือบ่
ว้าว เนื้อทอดเนื้อทอด สีสวยๆจ้า
หลานบ่กินบ่
แบบทอดก็มีนะคะ นี่ ถ้าให้เราทอดให้เราก็ทอดนะคะ เนื้อแดดเดียว
กินไปยัง
วันนี้ทอด2 กิโลจ้า เอาไปบ้ายเข่าพี่น้อง
เพิ่นอยู่หอเนาะ
เพิ่นอยู่หอเพิ่นอยู่
เพิ่นอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ครับคอนโดเพิ่นเอาไว้เวฟกินได้เลย
นี่ เออครับผม
ซื้อข้าวเหนียวมาบายเขากินกับแก้วบอง
สั่งแก้วบองไปนำเด้อ
นี่ครับผม
เอาในมันออกก่อน
โอ้ ถอดพุงออกว่ะ
เอามึงแลนไปเอาอันนี้มึงก็ไปเอา
นั่งขากันพี่น้องทอด
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า
เฮียแตกเฮียแตน นี่กิน
ทอดเนื้อ
นี่กินแตงโมครับยา แค่ว่ากำลังทอดเนี่ย ใส่ดีๆ
โน่น้ำยาดีๆเด้อเนี่ย
จ่อเลยนะแม่ นี่ อันนี้เราก็ทอด2 กิโลครับผม เนี่ย
ไม่ฟังเสียง
แป้วถ้วยไหมยัง คอยกลับเดี๋ยวมันจะ สี แดง
เอาอันนี้ผสมก่อนเอาอันนี้ผสมด้วย
งามๆครับผม เนื้อแดดเดียวถ้าใครสนใจสั่งได้ครับ ทอดน้ำมันใหม่ๆครับผม
มันใหม่ๆแล้วเนี่ย
นี่ครับผมเสียจะค่าน้ำมันเนาะเนี่ย
จ้า จ่ายราคาน้ำมันให้แล้วกะ เฮาทอดให้จ้าพี่น้องจ้า
ครับผม
เห็นไหมน้ำมันใหม่มันจะไม่ดำนะคะ
ครับผม
จะทอดออกมาสีสวยเลย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่อยากได้เนื้อแดดเดียวไว้ชิมไว้
จ้ะ
กิน กับข้าวนี่เห็นบ่สีงามอีหลี พอมันสุกแล้วเห็นบ่เอามัน
พี่น้องก็เอาไปเวฟเอา
เอาแพ้ว่ากระเสียวมาเสด็จน้ำมันก่อน
ในมันออกนะ
แมนให้
ใน
เสด็จน้ำมันให้มันเย็น
มันเย็นก่อนจังสิแพ็ค
จังแพ็กสูญญากาศไปให้อย่างดีพี่น้องพี่น้องก็สามารถเอาไปเวฟ
สั่งได้
อยากกินฮ้อนๆกับเวฟพออยากกินฮ้อนก็
กินได้เลย
สามารถ กินได้เลยครับผมเนาะ
เพราะว่ามันสุกแล้ว
เพราะว่ามันสุกแล้วนี่ โอเค
เนื้อสวยๆเลยค่ะ
เนื้อสวยมากกล้องอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ไปเบิ่งในเฟซแค่เด้อสีสวยมาก
ครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ซอยอุดหนุนครับผม สวยๆ แซ่บๆ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
แม่เป็นยัง เดี๋ยวลงมาที่หน้าแม่ มา
เสร็จเรียบร้อย 2 โลนะจ๊ะ ก็ฝากพี่น้องไว้แน่เด้อจ้า ซอยอุดหนุนได้ อยากสิให้เฮาทอดให้ หรือเอาไปทอดเองก็ได้ครับผม เนื้อแดดเดียว ไปบ่ายข้าวแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ
เนื้อสวยๆ เลยจ้าพี่น้อง
จ้า
สวยอีหลี
ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม